ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ P'sel Channel อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเซลจะไปถามคนจีนว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้จริงไหม ผู้ชายจีน จริงไหม แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนปี 2022 เนาะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ อัปเดตก่อนว่าทำไมถึงหายไปนานนะคะ เพราะว่าเซลเองทำงานประจำแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์เลยเนาะก็เลยไม่ใช่ไม่มีเวลาหรอกกระเทยอะขี้เกียจพอไปทำงานแล้วปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำงานเหนื่อยแล้วอ่ะฉันทำคลิปมันคงไม่ไหวหรอกสะกดจิตตัวเองแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าเลือกที่จะไม่ทำเนาะก็เลยหายไปยาวๆเลยประมาณ 2-3 สัปดาห์เลยนะคะส่วนนั้นก็เพราะว่าทำงานประจำจริงๆนั่นแหละค่ะทุกคนก็เพราะว่าเซลเข้าไปใหม่ๆใช่ไหมเซลก็ไม่ได้เก่งแต่เกิดเราก็ต้องเรียนรู้งานใช่ไหมคะทุกคนพอเรียนรู้งานปุ๊บเราก็รู้ว่าเราโง่ <laughs> เราก็เลยต้องใช้เวลามากกว่าคนปกติเนาะในการปรับตัวในการเรียนรู้งานนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็พอได้บ้างแล้วเนาะก็พออยู่ตัวพอทำคลิปได้พอตัดคลิปได้แล้วเนาะจะพยายามมาให้บ่อยที่สุดนะคะแต่ว่าน่าจะได้แค่สัปดาห์ละ1คลิปนะคะทุกคนอย่าเพิ่งหนีเซลไปไหนนะอยู่กับเซลก่อนนะคะและที่เซลได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเซลได้รับคำถามเยอะมากว่าพี่เซลคะผู้ชายจีนเขาเจ้าชู้ไหมพี่เซลคะผู้ชายจีนกับผู้ชายไทยอันไหนเจ้าชู้กว่ากันคะพี่เซลคะผู้ชายจีนเขาไหมคะเขามีความต้องการทางเพศสูงจริงๆไหมคะไอ้เราก็ตอบไปบ่อยแล้วนะคะว่าเฮ้ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ทุกประเทศมันก็มีคนเจ้าชู้คนไม่เจ้าชู้มันก็มีคน ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่จบสักทีเหมือนยังไม่เคลียร์มันก็เลยต้องทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้มันเคลียร์นะคะฉันจะไม่พูดเองละฉันจะไปถามจากปากเจ้าถิ่นเองเลยว่าเขาคิดยังไงและในคลิปนี้ฉันก็ได้ไปถามทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะว่าเขาคิดยังไงไปดูคนแรกกันเลยค่ะ คนแรกนะคะทุกคนเป็นผู้ชายเนาะกับคำถามแรกที่ว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้จริงไหมนางตอบว่าคำถามเนี้ยก็ไม่ค่อยน่าออกความคิดเห็นสักเท่าไหร่เนาะมันก็มีทั้งผู้ชายที่เจ้าชู้แล้วก็ผู้ชายไม่เจ้าชู้เขาตอบมาแบบนี้เนาะคำถามที่สองที่ถามไปว่าผู้ชายจีนจริงไหมนางตอบว่าอันนี้ก็ต้องดูเป็นคนๆไปส่วนตัวนางคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับกลางปะไม่ได้เกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบตายด้านขนาดนั้นอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเซลก็แอบหยอดนางไปว่าแล้วนางไงปะนางตอบเซลว่า พอสมควร <laughs> คนต่อไปนะคะทุกคนก็เป็นผู้ชายเหมือนกันเนาะคำถามที่ว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้จริงไหมนางตอบว่าอันนี้ก็ต้องดูเป็นคนๆไปมันก็ต้องมีแน่นอนแหละคนที่เจ้าชู้แล้วมันก็ต้องมีแน่นอนกับคนที่ไม่เจ้าชู้คำตอบก็เหมือนคนแรกอะมันก็ต้องมีคนเจ้าชู้และคนไม่เจ้าชู้ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากเซลก็พยายามตอบหลายคนแล้วว่ามันก็มีคนเจ้าชู้แล้วมันก็มีคนไม่เจ้าชู้แต่ว่าเขาไม่ฟังเซลหล่อนต้องเชื่อพวกเขานะหล่อนต้องเชื่อพวกเขานะไม่ต้องเชื่อฉันก็ได้หล่อนเชื่อพวกเขาเขาตอบเหมือนกันเขาตอบเหมือนฉัน ส่วนคำถามที่2ที่ถามว่าผู้ชายจีนจริงไหมนางตอบว่าอันนี้ไม่รู้จะตอบยังไงเซลก็เลยบอกว่าอ่ะเอาตัวเองไปที่ตั้งนางก็เลยตอบเซลว่านางก็ไม่รู้เพราะว่านางก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงอะไรขนาดนั้นจะบอกว่าตัวเองตายด้านหรอไม่น่าจะใช่นะเพราะหญิงเนี่ย มีแฟนมาแล้วเยอะมากแล้วตอนที่อยู่มหาลัยนะคะทุกคนเปลี่ยนแฟนบ่อยมากถ้าตายด้านล่ะมึงจะมีแฟนอะไรเยอะขนาดนี้แอปปะหรือว่าเขาตอแหลฉัน คนต่อไปเป็นผู้หญิงนะคะคำถามที่ว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้ไหมนางตอบเซลว่านางไม่รู้นะว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความของผู้ชายจีนนั้นสุดๆไปเลย อันนี้เพื่อนเซลการันตีแล้วนะว่าสุดๆไปเลยแต่นางก็มาการันตีต่อว่าตั้งแต่นางมีแฟนมาก็ไม่มีแฟนคนไหนเลยนะที่แบบเจ้าชู้อะไรขนาดนั้น อวยแฟนตัวเองเปล่า <laughs> ไม่รู้ฉันไม่รู้เขาตอบฉันแบบนี้ คนต่อไปเป็นผู้ชายนะคะคำถามที่ว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้ไหมนางตอบว่าฉันคิดว่าผู้ชายทุกประเทศก็น่าจะเหมือนกันปะก็น่าจะเจ้าชู้เหมือนกันปะ <laughs> ไม่ได้เจาะจงแค่ประเทศจีนนะแต่บอกว่าผู้ชายทุกประเทศก็น่าจะเจ้าชู้เหมือนกันปะก็คือสรุปก็คือผู้ชายประเทศไหนมันเท่ากันมันเจ้าชู้เหมือนกัน นางก็คิดแบบนี้เซลคิดว่าอ่ะก็ใช่ฉันก็บอกอยู่แล้วว่าผู้ชายอ่ะส่วนมากมันก็เจ้าชู้กันทุกประเทศนั่นแหละ ไม่ต้องเจาะจงคนจีนหรอกคนไทยมันก็เจ้าชู้ประเทศไหนมันก็เจ้าชู้ถ้ามันจะเจ้าชู้นะคะส่วนคำถามที่2ที่ว่าผู้ชาย ไหมอันนี้นางตอบเซลว่าถ้าเรื่องความของผู้ชายจีนนี่ก็สุดเหมือนกันนะแน่มีคนการันตี2คนแล้วนะว่าผู้ชายจีนอ่ะ จริงฉันเชื่อเขานะที่ฉันเจอก็ สุดเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าอีเซลจะกลัวเหรอ มาเลยจ้า คนต่อไปเป็นผู้หญิงนะคะคำถามที่ว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้ไหมนางตอบเซลว่าก็ต้องดูเป็นคนๆไปอ่ะมันก็มีคนที่เจ้าชู้แล้วก็มีคนที่ไม่เจ้าชู้เห็นไหมเขาก็ตอบเหมือนที่ฉันตอบแต่ว่าพวกหล่อนไม่เชื่อฉันส่วนคำถามที่2ที่ถามว่าผู้ชายจีนไหมนางตอบเซลว่าก็ค่อนข้างจะพอสมควรเลยแหละแล้วนางก็เสริมอีกว่าปกติของผู้ชายอ่ะมันก็อยากมีอะไรกับผู้หญิงกันทั้งนั้นแหละซึ่งเซลก็อ่ะก็เห็นด้วยนะก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะอยากมีอะไรกับผู้หญิงถูกไหมล่ะเกร็ดความรู้นะคะทุกคน PPP ที่เพื่อนเซลพิมพ์นั้นมันย่อมาจากคำว่าที่แปลว่าเยเย่วตานาเบเกะกะเนาะเราเข้าใจอยู่ใช่ไหมคำนี้เยเย่นะคะคนจีนก็ใช้คำนี้กันบ่อยๆเนาะคนต่อไปเป็นผู้ชายนะคะคำถามที่ว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้ไหมนางตอบซะว่าส่วนตัวนางแล้วอ่ะผู้ชายที่นางรู้จักหลังจากที่มีแฟนหรือว่าคบใครสักคนแล้วเขาก็จะเลิกเจ้าชู้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะก็คือเวลาโสดอ่ะเราจะเจ้าชู้แค่ไหนก็ตามสบายเลยแต่ว่าพอมีแฟนเราต้องหยุดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะใครที่มันแบบตอนโสดก็เจ้าชู้ตอนมีแฟนก็เจ้าชู้นะมันน่าจะโดนทุบให้ตายเลยนะเอาดีๆ <laughs> ฉันไม่แค้นอะไรใครมาฉันไม่ได้แค้นฉันไม่ได้แค้นใครนะ ส่วนคำถามที่ว่าผู้ชายจีนไหมนางก็ตอบว่าประมาณ 60อะ60 เต็มร้อยอะก็กลางๆปะไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากก็เป็นเรื่องปกติ คนต่อไปเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนคำถามที่ว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้ไหมนางตอบว่ามันก็มีทั้งคนเจ้าชู้แล้วก็คนไม่เจ้าชู้ก็ 50-50 แหละ ส่วนคำถามที่ว่าผู้ชายไหมนางก็ตอบว่ามันก็ต้องดูคนไป เพราะว่าแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไป มันก็มีคนที่ แล้วก็มีคนที่ไม่ คนอยู่ปานกลาง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากอะไรประมาณนี้เนาะ คนสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน คนนี้เป็นผู้ชายเนาะคำถามที่ว่าผู้ชายจีนเจ้าชู้ไหม นางตอบว่า อันนี้ก็ต้องดูเป็นคนๆไป ผู้ชายบางคนก็ดีไม่เจ้าชู้ ผู้ชายบางคนก็เหี้ยก็เจ้าชู้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วนางก็เสริมอีกว่าตัวนางเองอะถ้าสมมติว่ามีแฟนแล้วก็ไม่เจ้าชู้นะ <laughs> ขายตัวเองหรือเปล่า ส่วนคำถามที่ถามว่าผู้ชายจีนจริงไหม นางก็ไม่ได้ตอบนะว่าผู้ชายจีนไหมนางตอบว่าตอนเนี้ยนางไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว <laughs> สรุปคือขายตัวเองค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วเนาะกับการไปถามคนจีนว่าผู้ชายจีนไหมผู้ชายจีนเจ้าชู้จริงไหมก็ได้คำตอบแล้วเนาะเพราะฉะนั้นหยุดถามฉันนะฉันไม่ตอบแล้วนะฉันไม่ตอบจริงๆแล้วนะถ้าใครถามฉันในคอมเมนต์หรือว่าถามใน inbox ฉันไม่ตอบแล้วนะโอเคไหมฉันไม่ตอบแล้วนะ โอเคก็ต้องไปแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเซลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจเซลด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ